เราเล่นไพ่แถวหน้าบ้านกันไหมคะ
Sanity คือ หน้าบ้านมันต้องแบบ reflect วัยรุ่นนิดนึงนะ
ต้อง
แบบ
ถ้าจะเล่นเอาอันนี้เหรอ
เราจะเข้าในตู้เดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ รวมกันเราอยู่
เฮ้ยเราซ่อนได้เหรอสิ
หนึ่ง
เอาเลย
สองสาม
เออ
จั่วหนึ่ง The Hill Hermit โอเค สบายสบาย Dead
ชิว
เดท
Dead
หันหันนะหัน
ต้องต้องรอให้ทันเสร็จไหมนะ
น่าจะหัน รอรอ
อุ้ยเอาแล้ว
รอดีกว่าเนาะ
อุ้ยเออแต่เราอยู่ด้วยกันเราอุ่นใจจังเลยอะ
เอาแล้ว
ดึงไว้นะดึงไว้นะ
แบบอยู่ด้วยกันสี่คน
ปิดไฟฉายหรือยังคะทำไมเหมือน
ในตู้น้อยๆปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วเนาะโอเคโอเค
อือหือ
ใครใครใครเดินมา
อย่ากระตุกกระตาก
เฮ้ยเสียงฝีเท้าเขาหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อย่ากระตุกกระตาก
The Devil
โอ้โห โอ้โห
ว้าวนี่ไง
แฮ่
เฮ้ยเหมือนเงียบแล้วเหมือนเงียบแล้วฮะ
งั้นต่อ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 
ไม่รู้ว่าดึงอยู่ไหมเนี่ยประตูตอนเนี้ย
ต่อต่อ
อ่ะ The Hermit โอเค
เปิดเช็คก็ได้ค่ะเปิดเช็ค
แล้วก็ Dead อีกแล้ว
โอ้ my god
เด็กนี้น่ากลัวมากเลย
คุณฟูมิมือขึ้นนะเนี่ย
เดทบ่อยมาก
คุณฟูมิรู้ไหมว่า
เออเดนนี้น่ากลัวเนาะ
dead เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยนะ
ดึงดีใบใบอื่นได้ไหมอ่ะ
ยังเดินอยู่เลยอะ
ได้ได้ใบน่ากลัวน่ากลัวมาโอ้โห
โอ้ยไกลจังเลยครับ
อือหือ เดินจบยัง
เหมือนยังฮือฮืออยู่ฮือฮือ
โดกิโดกิ
นั่งเฮ้ยนั่นจะหมดแล้ว
เฮ้ยเหมือนหมดแล้ว
อีกอันอีกอัน Devil
โอ
นั่น
้
เฮ้
ไปแล้ว
ชู
ไปแล้ว
ไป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 
ไปแล้ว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 รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
กราฟสุดยอด
คุณฟูมิ
ได้เดี๋ยวซันหลายรอบเลยสถิติเต็มเชียร์
แต่ว่า
รอดก็คือรอด
เราอู้ฟูอู้ฟู
เฮ้ยวันนี้ไม่ตายเลยนะ
ใช่เราเก่ง
เอ้ยใช่
จริง
มาก
ใช่
เราเก่งเรา
คือ
รอดทุก ตาเลย
play safe กันสุดๆเราเดินตามผู้ใหญ่
ใช่คือปกติ
เราดีใจมากแต่คนดูน่าจะแบบชี้
มันจะได้ยินเสียงแบบ
อะไรจะ